ครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาอากาศร้อนจัดระวังโรคฮีทสโตรกหรือลมแดดกลางเดือนสิงหาคมนี้มีแนวโน้มฝนทั่วทั้งประเทศมีจังหวัดไหนบ้างที่มีโอกาสโดนฝนและจังหวัดไหนบ้างที่ยังคงต้องรอฝนต่อไปติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเลยครับ เป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับพี่น้องครับเมื่อวันที่ 2 สิงหาคมนะครับสภาพอากาศหลายพื้นที่ทั่วทั้งประเทศนะครับยกเว้นภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบนนะครับอากาศค่อนข้างร้อนจัดเลยครับอบอ้าวเหนียวตัวเหนอะหนะพี่น้องหลายท่านบ่นอบอ้าวมากเลยครับอากาศอย่างนี้น่ากลัวมากนะครับผมยังไงพี่น้องก็ต้องระวังอันตรายจากโรคลมแดดหรือโรคฮีทสโตรกด้วยนะครับดื่มน้ำเยอะๆนะครับพี่น้องที่ทำการเกษตรที่ทำงานกลางแดดนะครับต้องระวังมากๆนะครับเพราะอากาศตอนนี้นะครับมันเหมือนสภาพอากาศหน้าร้อนในช่วงเดือนมีนาเมษามากๆเลยครับและเมื่อวานวันที่ 2 สิงหาคมนะครับอุณหภูมิสูงสุดนี่เกือบแตะ 40 องศานะครับจังหวัดที่ร้อนที่สุดเมื่อวานนะครับที่วัดกันได้นะครับจะอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับทางภาคอีสานนะครับส่วนทางภาคกลางทั้งภาคเลยครับอุณหภูมินี่ใกล้ๆเฉลี่ยกันเลยครับ37 38 39 จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับและตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ3 สิงหาคมนะครับถึงวันที่ 15 ถึงวันที่ 20 สิงหาคมนะครับอากาศจะเป็นอย่างนี้ยาวๆเลยครับก่อนที่ฝนใหญ่จะเข้าหรือพายุจะเข้านะครับแต่มันก็อาจเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะครับเพราะช่วงนี้สภาพอากาศแปรปรวนมากๆครับไม่แน่วันพรุ่งนี้หรือวันนี้หรือปรืนอาจจะมีพายุเข้ามาก็ได้นะครับแต่ณปัจจุบันนะครับภาพถ่ายดาวเทียมจากเรดาร์ที่ผมได้หาข้อมูลมานะครับได้เห็นมานะครับสภาพอากาศของประเทศไทยตอนนี้ฟ้าแจ้งจางปางเลยครับผมไม่มีฝนเลยครับฟ้าสดใสเมฆน้อยนะครับเมฆจะอยู่ทางภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนเท่านั้นครับเจ้าเก่าขาประจำของเขาครับลูกค้าประจำของเขาครับวันที่ 3 สิงหาคมนะครับภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกร้อนจัดนะครับแต่ทางภาคเหนือบนภาคอีสานบนของเขาจะมีฝนปรอยๆช่วงเย็นๆอันนี้รู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับพวกเรามากเลยใช่ไหมครับผมและทำไมอยู่ๆฝนถึงหายไปจากประเทศไทยจากเมื่อช่วงอาทิตย์ที่แล้ว2อาทิตย์ที่แล้วประเทศไทยเจอมรสุมอย่างหนักไม่ว่าจะเป็นพายุวิภาพายุเขตร้อนกลุ่มเมฆก่อตัวที่ประเทศไทยแต่กลับตกที่จุด2จุดเหนือบนกับอีสานบนเท่านั้นแต่เรดาร์ภาพถ่ายดาวเทียมมันเห็นชัดเจนว่ากลุ่มฝนพายุวิภาพายุโซนร้อนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มันปกคลุมทั่วทั้งประเทศแต่ฝนมันตกแค่2จุดเท่านั้นเหนือบนอีสานบนสาเหตุหลักๆก็คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับมันมีความเร็วมากเคลื่อนที่เร็วครับเมฆภาพถ่ายดาวเทียมจับได้ณตอนนั้นครับแต่ณชั่วโมงถัดไปนะครับลมมันได้พัดเคลื่อนตัวไปทางเหนือทางอีสานเหนือนี่แหละครับทำให้สาเหตุที่ไม่มีฝนเลยแต่ข่าวจากกรมอุตุหรือ ECMWF หรือสำนักต่างๆให้เห็นตรงกันว่าทั่วทั้งประเทศจะมีฝนเตรียมตัวรับมือแต่ความเป็นจริงใน 2-3 ชั่วโมงถัดไปภาพถ่ายดาวเทียมมาให้เราเห็นฝนมันจึงไปถล่มภาคเหนือไปถล่มอีสานบนนั่นแหละครับแล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งก็คือ หย่อมความกดอากาศต่ำนะครับมันได้เคลื่อนตัวออกจากประเทศไทยไปอยู่ที่ประเทศเมียนมาและประเทศลาวนะครับตอนนี้นะปัจจุบันนะครับทำให้ร่องฝนที่มันอยู่ในประเทศไทยนะครับมันเคลื่อนตัวไปกับหย่อมความกดอากาศต่ำตัวนั้นนะครับฝนจึงมาอยู่ที่ประเทศเมียนมาและประเทศลาวนะครับณปัจจุบันตอนนี้นะครับมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาครับพรุ่งนี้นะครับหย่อมความกดอากาศตัวนั้นครับมันอาจจะกลับมาประเทศไทยอีกครั้งก็ได้นะครับรอลุ้นได้วันต่อวันเลยนะครับแต่ปัจจุบันตอนนี้นะครับประเทศไทยโคตรร้อนครับผมนึกว่าเมษานึกว่าอยู่ในหน้าร้อนครับแต่ตอนนี้ครับมันเดือน 7 เดือน 8 แล้วครับผมมันคือหน้าฝนนะครับจะเข้าหน้าหนาวครับไม่ใช่หน้าร้อนครับมันผิดปกติครับผมมันเป็นสัญญาณเตือนของสภาพอากาศหรือเปล่าครับพี่น้องครับอันนี้เป็นเพียงคาดการณ์ของผมเท่านั้นนะครับส่วนทางด้านพี่น้องที่อยู่ทางภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันและฝั่งทะเลอ่าวไทยนะครับปริมาณของฝนยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนะณปัจจุบันนี้นะครับวันที่ 3 สิงหาคมปริมาณของฝนนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 40-45% เลยนะครับจากเมื่อวันที่ 2 เมื่อวานนะครับฝนจะอยู่ที่ประมาณ 20-30% ครับมีแนวโน้มที่ฝนจะตกหนักทางภาคใต้ทั้งสองฝั่งมากๆเลยครับพี่น้องที่เดินเรือที่น้องที่เป็นชาวประมงนะครับก็ควรระวังคลื่นลมให้ดีๆนะครับและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกลางทะเลนะครับพี่น้องควรหลีกเลี่ยงณจุดตรงนั้นไม่ควรเข้าใกล้นะครับเพราะมันอาจจะเกิดคลื่นสูงประมาณ1เมตรถึง2เมตรได้นะครับส่วนพี่น้องที่ใช้เรือเล็กนะครับควรงดออกจากฝั่งในช่วงนี้นะครับอากาศค่อนข้างแปรปรวนนะครับเพราะคลื่นลมมันอาจจะสูงหรือต่ำมันคาดเดาได้ยากครับผมควรใช้เรือใหญ่มากกว่านะครับทั้งสองฝั่งเลยครับทั้งทะเลอันดามันและฝั่งอ่าวไทยนะครับจะลักษณะคล้ายๆกันนะครับผมส่วนพี่น้องที่อยู่ทางทะเลภาคตะวันออกนะครับจันทร์ระยองตราดนะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับคลื่นลมบางเบานะครับคลื่นสูงประมาณ1เมตรเท่านั้นนะครับไม่ค่อยมีฝนเหมือนเดิมครับปริมาณฝนลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับณปัจจุบันครับปริมาณฝนจะอยู่ที่ 15-20% เท่านั้นนะครับเรียกได้ว่าตั้งแต่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันออกกรุงเทพและปริมณฑลปริมาณฝนลดลงอย่างต่อเนื่องครับพี่น้องครับปริมาณฝนจะอยู่ที่ประมาณ 15-20% เฉลี่ยใกล้เคียงกันครับมีเพียงแค่ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันและฝั่งทะเลอ่าวไทยเท่านั้นครับที่ปริมาณฝนมากขึ้นมากขึ้นและมันก็จะเป็นเหมือนทุกๆปีที่น้ำเหนือมาท่วมกลางมาท่วมอีสานและภาคสุดท้ายที่ต้องรับน้ำก็คือภาคใต้ครับและเป็นสัญญาณเตือนแล้วครับที่ปริมาณฝนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับฝนจะตกหนักเรื่อยๆและน้ำก็จะท่วมหลายพื้นที่หลายจังหวัดตามข่าวหลายๆปีที่ผ่านมานะครับและมันก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆครับเพราะว่าปริมาณฝนหลายๆภาคทางข้างบนครับลดลงอย่างต่อเนื่องและน้ำจากทางเหนือที่ท่วมมันก็จะไหลลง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 น้ำจากเหนือลงมาใต้ไม่พอนะครับยังบวกกับปริมาณฝนที่ตกทางภาคใต้อีกนั่นแหละครับปัญหาของน้ำท่วมมันก็จะเริ่มเกิดขึ้นขอให้พี่น้องเตรียมตัวรับมืออย่างใกล้ชิดนะครับในอนาคตทางภาคหน้ามีโอกาสน้ำจะท่วมสูงนะครับพื้นที่รับน้ำพื้นที่เดิมๆนะครับเจ้าเก่าขาประจำครับเตรียมตัวให้ดีนะครับยกของที่สูงเรามาดูการพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนะครับ24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับประเทศไทยจะมีฝนเล็กน้อยจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่กำลังพัดอ่อนลงครับปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังค่อนข้างอ่อนลงโดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบนจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูง 2 เมตรชาวเรือชาวประมงทะเลอ่าวไทยและทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวังส่วนในช่วงวันที่ 3-5 สิงหาคมประเทศไทยจะมีฝนน้อยแต่ยังคงมีฝนบางแห่งบริเวณภาคเหนือตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอันนี้ก็คือลูกค้าประจำของเขานั่นเองนะครับเนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำประเทศเวียดนามตอนบนในส่วนวันที่ 6-8 สิงหาคมภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากทางตอนบนของภาคเนื่องจากร่องมรสุมพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือประเทศลาวเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังปานกลางทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตรส่วนทะเลอ่าวไทยตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูงแค่ 1 เมตรเท่านั้นข้อควรระวังนะครับในช่วงวันที่ 5-6 สิงหาคมนะครับประชาชนบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนครับระวังฝนฟ้าคะนองและฝนที่ตกหนักเกิดขึ้นได้บางพื้นที่อันนี้ก็ลูกค้าประจำของเขานั่นเองนะครับผมเรามาดูสภาพอากาศรายภูมิภาคกันบ้างนะครับส่วนทางด้านการพยากรณ์อากาศจาก ECMWF นะครับศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมต้นเดือนฝนเล็กน้อยอากาศร้อนถึงร้อนจัดสถานการณ์ไม่ปกติเรียกได้ว่าแปรปรวนนั่นเองนะครับผมปกติสิงหาคมฝนเริ่มตกชุกกว่านี้และในสัปดาห์หน้า 4-10 สิงหาคมทั่วไทยฝนยังน้อยมีฝนบางแห่งอาจไม่เพียงพอต่อการเกษตรกรรมช่วงนี้ต้องให้น้ำเพิ่มแก่พืชส่วนพืชที่เกิดอุทกภัยรีบฟื้นฟูฝนจะเริ่มกลับมาเพิ่มตั้งแต่วันที่ 11 เป็นต้นไปตั้งแต่ฝนตกไม่สม่ำเสมอปลายเดือนมาประเมินกันอีกทีอันนี้ก็คือ ECMWF นะครับก็เรียกว่าฝนมันแปรปรวนนั่นแหละครับผมฝนมันหายไปเลยครับในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคมครับมันไม่มีฝนเลยเอาตรงๆกันครับผมพูดภาษาชาวบ้านครับมันไม่มีฝนเลยมันคือหน้าร้อนในหน้าฝนดีๆนี่เองยังไงพี่น้องก็ระวังโรค heat stroke กันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเอาเกร็ดความรู้กันนะครับการรับมือโรค heat stroke นะครับควรรับมืออย่างไรหรือโรคลมแดดนั่นครับเผื่อพี่น้องเกิดกับตัวเองครับจะได้รับมือได้ทันท่วงทีนะครับหนึ่งหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งหรืออยู่ในที่มีอาการร้อนจัดสวมใส่เสื้อผ้าที่มีอ่อนโปร่งไม่หนาน้ำหนักเบาระบายความร้อนได้ดีและป้องกันแสงแดดได้จิบน้ำบ่อยๆอย่างน้อย 6-8 แก้วต่อวันถึงแม้จะไม่กระหายน้ำก็ตามเพื่อเติมความชุ่มชื้นและอุณหภูมิในร่างกายหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชารวมถึงกาแฟและเครื่องดื่มน้ำตาลสูงอย่าทิ้งเด็กผู้สูงอายุหรือสัตว์เลี้ยงไว้ในรถนอกจากกลางแจ้งความร้อนภายในรถจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคสูงเด็กผู้สูงอายุและผู้มีโรคประจำตัวไม่ควรอยู่ในที่อากาศร้อนและไม่ควรอยู่ตามลำพังสำหรับผู้ที่ออกกำลังกายแนะนำออกกำลังกายในช่วงที่อากาศถ่ายเทควรเลือกในช่วงเช้าหรือเย็นเนื่องจากเป็นช่วงที่อากาศไม่ร้อนมากและควรมีอาการอบอุ่นร่างกายก่อนทุกครั้งสวมแว่นกันแดดสวมหมวกปีกกว้างผู้มีโรคประจำตัวมีอาการผิดปกติหรืออาการที่บ่งบอกตามข้อเบื้องต้นให้รีบพบแพทย์ทันทีอันนี้ก็คือการเตรียมรับมือกับโรคลมแดดหรือโรค heat stroke นะครับเรามาดูสภาพอากาศรายภูมิภาคกันบ้างนะครับภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30% ของพื้นที่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านตากอุตรดิตถ์และพิษณุโลกนะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23 องศาอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 37 องศาความแรงของลมประมาณ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20% ของพื้นที่ในจังหวัดหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่23องศาอุณหภูมิสูงสุดจะแตะที่37องศาความแรงของลมประมาณ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20% ของพื้นที่ในจังหวัดกาญจนบุรีและราชบุรีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่24องศาอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่38องศาภาคกลางอุณหภูมิค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับผมความแรงของลมประมาณ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30% ของพื้นที่ในจังหวัดนครนายกปราจีนระยองจันทบุรีและตราดนะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่26องศาอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่36องศาความแรงของลมประมาณ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใกล้ชายฝั่งนะครับคลื่นประมาณ1เมตรส่วนบริเวณที่ห่างชายฝั่งนะครับจะประมาณ2เมตรเลยทีเดียวนะครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40% ของพื้นที่ซึ่งเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน 10% ครับเมื่อวาน 30 วันนี้เป็น 40% นะครับในจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่23องศาอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่36องศาความแรงของลมประมาณ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูง1เมตรห่างชายฝั่งประมาณ2เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40% ของพื้นที่ในจังหวัดพังงากระบี่ตรังและสตูลนะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่25องศาอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่36องศาตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมาลมจะแรงประมาณ 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใกล้ฝั่งคลื่นจะสูงประมาณ1เมตรห่างชายฝั่งออกไปคลื่นจะประมาณ2เมตรตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปนะครับลมตะวันตกเฉียงใต้ความแรงของลมประมาณ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใกล้ชายฝั่งทะเลคลื่นสูงประมาณ1เมตรห่างชายฝั่งทะเลออกไปนะครับคลื่นจะสูงประมาณ2เมตรนะครับทางด้านกรุงเทพและปริมณฑลนะครับจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20% ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่27องศาอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่37องศาความแรงของลมประมาณ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเป็นเพียงการคาดการณ์ของภาพถ่ายดาวเทียมเท่านั้นนะครับอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาครับติดตามได้วันต่อวันนะครับวันนี้พรุ่งนี้อาจจะมีพายุเข้าในประเทศไทยก็ได้ฝนอาจจะตูมเข้ามาครับแต่ปัจจุบันนี้ครับฝนไม่มีครับอากาศร้อนจัดครับมีโอกาสแตะถึง40องศาครับผม